ไม่นะ
ถ้าที่นี่อะไรเจ้าข้างนอก ภาษาขายอยภาษาขายใหญ่
ขยอยขยอยขยอย
โอ้ดื้อตับ
สระกะดีไหน
สระคดี มาสระคดีนี่ครับรู้ยันมดมีเมนครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆนะครับ ทุกคนนะครับ
ด้วย
อยู่กับผมครับโอดั้มซิ่งครับวันนี้ก็นี่ครับ
ผัดเปรี้ยวหวาน
มาเสริมทัพครับนี่อะไรนะดูสิดูดิอะไรนะ
ดูสิ อะไรนะไม่รู้
เสียบอยหกล้อซิ่งดินด่วนนะครับผม โอ้
จะเสียบาบารถเต้จะได้
เนาะ
ก็ตอนนี้ก็ทำกับข้าวกันอยู่ครับ
ว่ามันเสียงระบายทำไมมันงอเลย
ก็สวัสดี
ฟาร์ม
ตอนเช้าๆทุกท่านนะครับ
มันอันนี้มันงอ
นี่ก็มาเสริมทัพหนึ่งคันครับนี่รถรอเดี๋ยวให้ลงคันแรกครับ
งานนี้มีลั่นครับ
โอ้ย คันไหนไม่ลั่นนะเชยครับ
งานนี้ไม่มีลั่นงานนี้มีแต่หลุด
แปรดแปรด
นะครับ
หลุดและลื่น
หลุดแล้วเลย
เมื่อวานทั้งตกทงตกทางจักเบรกไม่อยู่ยุกกระอยู่มีหมดทุกอย่างทุกท่าครับเมื่อวานนี้ โอ้โหเหยียบจนรอบ 2,000 กว่าแล้วโอ้โห โอ้ยังไม่ไปเลยครับยางจนไหม้หมดเมื่อวานนี้โอ้
ตาดำงงนอนมองงง
ไอ้อาบอยยางล้นไหม
อย่างร้อนนะของผม
โอเค เบิ้ลให้ระเบิดเลยเด้อ
ของผมไกลแล้วเว้ย
ให้ระเบิดเลย
ไกลแล้วไกลแล้ว
ระเบิดคาบอเลย
งาน
เมื่อนั้นเนี่ยจะนอนปีสามนาทีไหม
นี่
ที่เจ้า
แล้วก็เช็ครถพร้อมลุยงานครับ
ที่ปล่อยพี่เลยที่ยกล้อเนี่ยฝนตกเนี่ยคนเบิ้งอย่างไรเนาะได้ปะ
นี่ก็รอกับข้าวไม่แตง
คนเบิ้งหลายดิ
ผัดกะเพราครับ
ปล่อยพี่พอยางเลย ที่เจ้าโอ้ยางใหม่ยางใหม่เลยไหม
นี่ดูผัดกะเพราพี่น้อง
ใส่ลงไปเลย
นี่ครับพี่น้อง
ตัดโทรศัพท์ไปด้วย
เมื่อวานแม่ยี่บอกจะโอ้ใส่หมดเลยได้เฮ็ดใส่เอาจานใส่ลงไปด้วย
เอ้ามันเคาะอะไรน่ะ บอกไม่ต้องใส่เดี๋ยวก็ไปขาดอีก
ปานนกแก้วนะ
ไม่ให้หรอกบังฝุ่น
ไม่เป็นไร
เมื่อวานดินกองดินทับบังฝุ่นขาดครับ
เพราะว่ารถไถชุดเขาไป
ยามเช้าๆครับนี่
กองนี้มันทำยังไงกอง
ก็วันนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเสร็จครับวันนี้จะไว้เสร็จครับวันนี้
โอ้พี่โอความเนาะ
ความอะไร
ความจะนับ
ความจะนับยังไง
บางฝุ่นมันจะไปกองดินมันจะทับบางฝุ่นได้ไง
เอ้าจะไปเถียงคนช่วยมันเอาออกอีกอีดูเถียงอีกหนึ่ง
ถอยอัดกองดินเย้
ไม่เทเสร็จแล้วมันดินมันทับบังฝุ่น
ถ้าแกก็ทำคลิปอยู่ก็มีการโทรไปถามไอ้ชงอยู่
รถจมครึ่งชั่วโมงดุน
เปิดลำโพงใส่คลิปเขาอีก เป็นไรวะ
มันว่าต้มก็ต้มเถิด ตัวไหนวะอยากโดนต้มไหนเดี๋ยว
โอ้
ตัวนี้บอกอยากโดนต้ม ครีม
แต่มันจะ
ประแจเจอ
เจ๊งอีกแล้วเว้ย เปิดร้านขายลาบ เจ๊งอีกแล้วเว้ย แช่ไว้นี่ก่อน แช่ไว้ให้มันเย็น
มีครับทั้งของมีทั้งของหวานของคาวของมึนเมาแล้วก็มีหมดครับวันนี้ครับ ครบเซตครับวันนี้
ของเขาไม่ใช่ของเรา
ของเขานะครับไม่ของเราโอ้นี่มีไข่ต้มด้วยไข่ต้ม
ไข่ต้มที่ไหนยังไม่ได้ต้มเลย
อ๋อยังไม่ต้มป่ะอ๋อ ไข่ลวกไข่ดิบครับไข่ดิบ
เดี๋ยวตอนเที่ยงต้ม
มาเด้อกินข้าวด้วยกันครับพี่น้อง
ตอนเที่ยงจะต้มให้กินเหล่าตะโอชอบกินต้มไข่
ไข่ต้มอีกแล้วเนาะ กินจนตอนนี้โรคเกาผมขึ้นเลยครับตอนนี้ปวดขาเลยครับพี่น้อง
ทองทองกินข้าวทอง เอ็งไม่ต้องไปสนใจกับรถหรอก
โอ้ยอย่างนี้แหละ
นี่มาบังกล้องอีกโอ้
ไม่ได้บังไทย
ทอง
อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็
คลิปนี้ก็
จบเพลงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอตัวกินรับประทานอาหารเช้า
ไม่สั้นเลย
สวัสดีครับเจอคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวให้น้องมะนาวลงขั้นแรกครับนี่ รับน้องใหม่
แจ๋ว
แจ๋วเดี๋ยวก็รู้ว่าแจ๋วไม่แจ๋ว
แจ๋วหรือแก้ว กูเห็นแต่คอมเมนต์มีแต่แก้วแถวอะไรก็
ใครมาเก๋วเก๋ว ไม่มีเก๋วเก๋วไปอีก
เห็นคอมเมนต์นี้
ครับขอตัวกินข้าวก่อนครับสวัสดีครับ
แถว